สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับที่หยิบยกประเด็นมาสรุปให้รับฟังกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีสักเท่าไหร่เกี่ยวกับภาพรวมของทีมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่โชคร้ายเมื่อล่าสุดทางเอริก เทนฮากคอนเฟิร์มเองนะครับว่าเจ้าหนูราสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าฟอร์มแรงของทีมเนี่ยจะพลาดการลงสนามในเกมที่ต้องพบกับฟูแล่มในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะเนื่องจากมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อจะต้องพักราวๆ สองถึงสาม สัปดาห์ได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นอย่างมากเจ็บไม่หนักแต่มันก็มีผลแน่นอนครับในช่วงเกมถึงสองเกมหรืออาจจะสามเกมหลังจากนี้นะฮะก็รอดูความคืบหน้ากันส่วนกระแสข่าวก็สิบเกี่ยวกับเรื่องของแอนโทนีครับก็มีข้อมูลออกมาจากสตีฟเบตเป็นนักข่าวอิสระแล้วก็ข้อมูลของทางฝั่งดีนโจนซึ่งเป็นกูรูตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเขาก็ได้มีการวิเคราะห์เรื่องแรกกันก่อนก็คือสตีฟเบตเนี่ยบอกว่าเทนฮากเนี่ยมีความต้องการให้แอนโทนีเค้นฟอร์มเก่งออกมาให้ได้โดยด่วนนะครับแล้วก็จะพยายามต่อต้านเรื่องของการที่ถ้าเกิดทีมงานกลุ่ม อินีออส อยากขายหรือปล่อยยืมแอนโทนีในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้เทนฮากเนี่ยจะพยายามรั้งหรือบอกปฏิเสธไม่ให้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขามองว่าแอนโทนียังมีดีนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของทีมได้ในช่วงฤดูกาลหน้ารวมไปถึงยังมั่นใจว่าแอนโทนียังมีดีในตัวนะครับแล้วก็อยากให้โอกาสต่อไปในช่วงปีหน้าด้วยนะครับขณะเดียวกันครับดีนโจนนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยเขาก็มีมุมมองคล้ายๆกับสตีฟเบตโดยที่ดีนโจนเนี่ยเขาก็มองว่าถึงแม้ว่าแอนโทนีจะมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมก็ตามนะครับในช่วงตลาดที่จะถึงนี้นะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าทางเอริก เทนฮากก็อยากให้แอนโทนีอยู่กับทีมต่อไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับโดยที่แอนโทนีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการเรียนรู้เหมือนกับคนรอบข้างอย่างเช่นในรายของราซูลฮอยรุนที่ตอนแรกๆย้ายมาเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้แต่ก็มีการยกระดับตัวเองขึ้นมาไปเรื่อยๆแล้วก็งัดฟอร์มเก่งออกมาได้มีการทำประตูได้แบบต่อเนื่องเจ้าหนูอเดฮาโดกาโชที่แรกๆก็ยังปรับตัวไม่ได้แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็มีการพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมช่วยทีมได้เป็นอย่างดีนะครับฟอร์มที่เราได้เห็นมาก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางนะครับนั่นคือ ตัวอย่างในพื้นที่แนวรุกที่แอนโทนีเนี่ยต้องเรียนรู้ดูเป็นแบบอย่างนะครับพวกแบบดาวรุ่งของทีมนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของการปล่อยแอนโทนีเนี่ยทางสโมสรก็อาจจะมองว่าถ้าเกิดจะปล่อยแอนโทนีออกจากทีมจริงๆในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้แบบถาวรเนี่ยมันก็คงที่จะไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ถ้าเกิดปล่อยในช่วงตอนนี้ครับการขายเนี่ยมันก็จะเป็นการขายแบบขาดทุนมหาศาลนะครับซื้อแอนโทนีมาในระดับแบบแปดสิบกว่าล้านปอนด์และถ้าเกิดขายในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีฟอร์มตกเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยขาดทุนมหาศาลแน่นอนนะครับน่าจะไม่ได้ใกล้เคียงกับเม็ดเงินที่จ่ายตอนซื้อแน่นอนนะฮะจุดนั้นก็เลยทำให้แมนยูก็ไม่อยากขาดทุนมหาศาลครับและเลือกที่จะให้โอกาสนักเตะรายนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ให้นักเตะรายนี้พยายามเค้นฟอร์มตัวเองกลับมาเข้าที่เข้าทางให้ได้พิสูจน์ตัวเองต่อไปในช่วงหลังจากนี้นะฮะมุมมองส่วนตัวของผมนะครับผมเนี่ยอาจจะเด็ดขาดหน่อยนะครับผมก็อาจจะมองได้ว่าถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังเนี่ยมองว่าแอนโทนีเนี่ยเข็นไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเหมาะสมเกี่ยวกับแนวทางโปรเจกต์ปรัชญาการนำทีมหลังจากนี้ผมว่าไม่ต้องเสียดายครับขาดทุนก็ช่างปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะครับแล้วก็หาคนที่ตรงกับสเปคหาคนที่ตรงกับแนวทางการนำทีมหลังจากนี้เข้ามาจะดีกว่านะครับถ้าถามว่าจะให้แอนโทนีอยู่กับทีมต่อไปได้ไหมผมก็ว่ามันมีโอกาสเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดแอนโทนีได้อยู่กับทีมต่อไปเนี่ยเจ้าตัวก็ต้องมีการงัดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ด้วยนะครับพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็ต้องมีฟอร์มที่เด่นชัดเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับหลังจากนี้นี่คือมุมมองส่วนตัวของผมด้วยนะครับที่ผมมองว่าเลือกที่จะเด็ดขาดไปเลยโดยการที่ไหนๆก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายครั้งใหญ่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดยังไม่คลิกนะฮะทุ่มไปค่อนข้างเยอะแต่ผลงานก็ขึ้นลงๆแบบนี้นะครับปล่อยได้ก็ปล่อยไปนะครับแต่ถ้าเกิดปล่อยไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ใช้งานเองต่อไปก็ไม่ได้เสียหายมากมายอะไรครับก็ให้นักเตะเนี่ยพยายามเค้นฟอร์มกลับมาหรือเอาฟอร์มดีๆเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับเพื่อช่วยทีมนั่นเองแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะส่วนในเรื่องของเอริก แรมซี่ครับก็มีข้อมูลออกมาจากทอมบอลเกิร์ตนะครับซึ่งเป็นนักข่าวสายฟุตบอลของลีกอเมริกาครับแล้วก็เขาเป็นนักข่าวของทางดิแอตแลนติกด้วยนะครับซึ่งมีการระบุกันออกมานะครับว่าทางเอริก แรมซี่โค้ชทีมชุดใหญ่ของแมนยูเนี่ยมีการบรรลุข้อตกลงการเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชคนใหม่ของมินนิโซตายูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการแยกทางกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงต้นเดือนหน้านะครับก็น่าจะหลังเกมที่เราเนี่ยพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับโดยข้อมูลในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับหน้าที่ของทางเอริก แรมซี่ที่ทุกคนเข้าใจกันเนี่ยก็คือเราอาจจะคุ้นชินว่าแรมซี่เนี่ยทำงานควบคุมแล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการเล่นลูกนิ่งของทีมนะครับเป็นคนคอย train คอยหาจุดที่จะต้องใส่เรื่องของการโจมตีให้นักเตะโจมตีในจุดนี้ที่เป็น ลูกนิ่งหรือว่าลูกกลางอากาศอะไรก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการป้องกันลูกนิ่งของฝ่ายตรงข้ามนะครับลูกกลางอากาศของฝ่ายตรงข้ามอะไรต่างๆที่เรามักจะมีปัญหานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการเคาะข้อมูลกันออกมาครับว่าหน้าที่ของเอริก แรมซี่กับทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นโค้ชที่มีบทบาทเกี่ยวกับการควบคุมหรือ train เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นลูกนิ่งเท่านั้นนะครับแต่เอริก แรมซี่ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฝึกซ้อมของทีมนะครับโดยที่ไม่ใช่แบบโค้ชเฉพาะด้านวงเล็บตามนี้นะฮะแล้วก็แน่นอนว่าอาจจะมีการ train เป็นรายบุคคลด้วยนะครับนักเตะคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของเกมรับการจัดการเกี่ยวกับลูกนิ่งอะไรต่างๆหรือต้องใช้ลูกนิ่งในการเข้าโจมตีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะฮะเอริก แรมซี่ก็จะไปให้ข้อมูลแล้วก็ train เป็นแบบรายบุคคลนะครับเอริก แรมซี่ยังทำงานควบคู่กับฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลของทีมด้วยนะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางนะฮะระหว่างทีมชุดแรกแล้วก็ทีม Academy นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของทางเอริก แรมซี่เนี่ยถือว่าหลากหลายซึ่งไม่ใช่โค้ชเฉพาะด้านซะทีเดียวนะฮะคือเราจะได้เห็นโค้ชเฉพาะด้านของแมนยูอย่างเช่นเบนนี่แมคคาร์ธีเนี่ยที่เราเข้าใจว่าเป็นโค้ชศูนย์หน้าเป็นโค้ชแนวรุกนะฮะนั่นคือโค้ชแบบเฉพาะทางเลยนะครับหรือบางทีมจะมีโค้ชลูกทุ่มนะครับโค้ชเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะครับหรือทุกๆทีมจะมีโค้ชผู้รักษาประตูโดยเฉพาะนะครับคือแรมซี่ในช่วงแรกอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับโค้ชเฉพาะทางเฉพาะด้านแต่ว่าหลังๆเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีการเข้ามามีบทบาทในการ train เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับภาพรวมของทีมนะครับที่ผ่านมาครับเอริก แรมซี่ในช่วงหลังๆมานี้นะฮะตั้งแต่เจ้าตัวมาร่วมงานกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็อยู่ในยุคของโอเลกุนนาร์โซชานะครับแล้วก็มาที่ราล์ฟ รังนิกสุดท้ายเนี่ยณปัจจุบันก็มาอยู่กับทางเอริก เทนฮากได้ไปต่อทั้งทั้งที่คนอื่นๆเนี่ยก็มีการแยกทางกับทีมไปนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็ได้มีการแวะเวียนไปรับงานเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเวลส์นะครับโดยที่ร็อบเพจเนี่ยผู้จัดการทีมก็ได้มีการคอมเมนต์นะครับว่าเขาเนี่ยคือโค้ชอายุน้อยที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลในเวลานี้นี่คือสิ่งที่ร็อบเพจเคยกล่าวกันเอาไว้นะครับที่ผ่านมาครับทางเอริก แรมซี่เคยถูกทาบทามจากแบล็กพูลด้วยนะครับแล้วก็สวอนซีซิตี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลือกที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปและในตอนนี้ครับมันถึงเวลาแล้วครับที่เอริก แรมซี่จะมีการแยกทางกับทีมครับก็อย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับแต่ว่าในเกมนัดล่าสุดเนี่ยเชื่อกันได้ว่าเอริก แรมซี่จะช่วยงานเอริก เทนฮากต่อไปนะจนมันอยู่ในกำหนดการก็คือหลังจากจบเกมซิตี้เจ้าตัวก็จะมีการเดินทางไปคุมทัพอย่างเป็นทางการในต้นสังกัดใหม่นะครับและก็ความท้าทายใหม่รวมไปถึงบทบาทใหม่ๆของเจ้าตัวครับจากการเป็นโค้ชทีมชุดแรกก็จะเลื่อนมาเป็นผู้จัดการทีมอะไรประมาณนั้นครับโอเคก็ขอให้เอริก แรมซี่โชคดีแล้วกันนะฮะโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ